สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับพายและรายการออกนอกบ้าน X Fur For Friends นะคะ วันนี้พายพาคุณผู้ชมกลับมาที่ลุมพินีพาร์ครัตนาธิเบศร์งามวงศ์วานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งห้องค่ะที่เป็นไฮไลท์เด็ดเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาไอเดียการตกแต่งห้องคอนโดอยู่ วันนี้ห้ามพลาดขึ้นไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เบิร์ดค่ะ ไกด์ทัวร์กิตติมศักดิ์ของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เบิร์ดนะครับ เป็นแอดมินเพจ Fur for Friends ครับ
Fur for Friends ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่เบิร์ด
Fur for Friends นะครับ เราให้บริการออกแบบผลิตติดตั้ง Fitinfurniture แบบครบวงจรครับ
วัสดุที่ใช้มีอะไรบ้าง
วัสดุหลักๆของเรานะครับ จะมีตัวไม้ Particle Board MDF แล้วก็ HMR ครับ เคลือบผิวด้วยเมลามีนหรือว่าลามิเนตครับ
สไตล์ที่โดดเด่นของ Fur for Friends เป็นยังไงคะพี่เบิร์ด
สไตล์ที่โดดเด่นตอนนี้ที่ลูกค้าถามมาก็จะมีทั้ง modern modern luxury แล้วก็มูจินะครับ ซึ่งที่เจอบ่อยๆช่วงนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นสไตล์มูจิครับ
เป็นแบบญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมินิมอลครับ แต่วันนี้นะครับไม่ได้พามาดูสไตล์มูจินะครับ วันนี้ห้องตัวอย่างเนี่ยจะเป็นสไตล์ของ modern แล้วก็ luxury นิดๆครับ
งั้นต้องรบกวนพี่เบิร์ดแล้วล่ะค่ะ พาเราไปเจาะดูหน่อยว่าจุดไหนตกแต่งยังไงบ้าง รบกวนด้วยนะคะ
ไปเลยครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดของห้องนั่งเล่นครับ ซึ่งห้องนั่งเล่นตรงนี้เราจะมีโซฟาขนาด 2 ที่นั่งตรงนี้ และด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของได้ ส่วนด้านหลังเป็นที่เก็บของสะสมต่างๆออกมา หน้าบานก็จะเป็นกระจกลอนครับ และ item ที่เป็น item ลับของจุดนี้ก็จะเป็นโต๊ะพับตัวนี้ ใช้สำหรับทำงานหรือว่าทานอาหารก็ได้ แค่กางออกมา พอเราไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บกลับไป ตรงนี้ก็จะประหยัดพื้นที่ไปได้อีกครับ ฝั่งตรงข้ามโซฟาก็จะเป็นที่แขวนทีวีขนาดใหญ่ แล้วก็มีที่เก็บของด้านล่างเช่นกันครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องถัดไปกันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนนะครับ จุดแรกก็จะเป็นโต๊ะแป้ง โต๊ะแป้งตรงนี้ที่กระจกเงาด้านหลังก็จะมีไฟ LED ซ่อนอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของครับ นี่เช่นกัน ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งอยู่ในผนังแล้ว หน้าบานก็จะเป็นกระจกลอนเช่นกันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับ ด้านล่างเป็นตู้เก็บของ เอาไว้เก็บพวกเครื่องนอนต่างๆ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นตู้ข้างเตียง 1 ฝั่งครับ แล้วก็หัวเตียงบุหนังตรงนี้ ส่วนกรุหัวเตียงด้านบนก็จะเป็นกระจกเทาเงาครับ มาต่อกันที่ห้องครัวนะครับ ด้านบนก็จะเป็นตู้ลอยเก็บของหน้าบานกระจกลอน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตู้เก็บของขนาดใหญ่ และตรงนี้มีช่องเก็บช้อนส้อมครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มขนาดของพื้นที่ครัวสำหรับใครที่ชอบทำกับข้าวนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็พับเก็บไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บซอสต่างๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามชุดครัวก็จะเป็นตู้เก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านข้างก็จะเป็นตู้สูงเก็บของ ใช้สำหรับเก็บพวก Service Equipment ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือว่าเตารีดก็ได้ครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นตู้ที่ถูกซ่อนไว้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่มุมเอาไว้เก็บพวกของใช้ส่วนตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น spare แชมพู spare ครีมอาบน้ำ
จากที่พี่เบิร์ดพาทัวร์เมื่อกี้จะเห็นได้เลยว่าห้องนี้เนี่ยซ่อนตู้เก็บของเอาไว้เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ เพราะว่าห้องเนี่ยมีขนาดแค่ 22 ตารางเมตร แต่ว่าเราพยายามใส่ตู้เข้าไปในจุดต่างๆ เพื่อให้มีที่เก็บของมากขึ้นครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านมีห้องขนาดเท่านี้ และกำลังมองหาการตกแต่งห้องแบบนี้พอดีติดต่อได้ทางไหนบ้างคะพี่เบิร์ด
ก็สามารถติดต่อได้ในช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ
ติดต่อมานะคะให้ Fur for Friends ดูแลคุณค่ะ วันนี้เราสองคนหมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าเราจะไปที่ไหนกันห้ามพลาดนะคะ รอติดตามชมวันนี้ขอบคุณพี่เบิร์ดมากนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม